วันนี้เราจะมาเรียนคณิตคิดล้างนะคะ สูตรคูณ 99 และ 999 หรือจำนวนใดๆก็ตามที่คูณด้วย 9999 แต่มีหลักการก็คือว่าจำนวนหลักต้องเท่ากันนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 2 หลักคูณ 2 หลัก 2 หลักคูณ 2 หลัก 3 หลักคูณ 3 หลัก 3 หลักคูณ 3 หลักแบบนี้จำนวนหลักต้องเท่ากันนะคะ วิธีการก็คือ เอาจำนวนที่นำมาคูณ 99 ลบ 1 ค่ะ 18 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะ
17
เหลือ 17 จากนั้นให้นักเรียนโยงค่ะ โยงจากตัวแรกและบวกให้ได้ 9 1 บวกอะไรเท่ากับ 9 ก็เขียนเลข 8 ลงไปเลย ต่อไป 7 บวกอะไรเท่ากับ 9
7 บวก 2 ครับ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาใหม่ ข้อที่ 2 24 คูณ 99 24 ลบ 1 เหลือ
23 ครับ
จากนั้นโยงจากตัวแรกนะคะ 2 บวกอะไรเท่ากับ 9
2 บวก 7
2 บวก 7 เท่ากับ 9 โยงเลข 3 3 บวกอะไรเท่ากับ 9
3 บวก 6
3 บวก 6 เท่ากับ 9 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้ไหมคะ ใช่ แค่นั้นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้ว